หญิงพกามาศเทวี เป็นบุตรีของกษัตริย์ ผิวของสาว ขาวสะอาดดูผุดผาดชัย ไหล แม่บริสุทธิ์ ผุดผาด ดังธรรมชาติสร้างสรรค์ อีกทั้งขนง กองเหมือนกัน ว่ากองเหมือนคัน ธนู อันสองกรอ่อนทั้งคู่ งามน้อยอยู่เสียเมื่อไร พระบิดาเมตตานะ ให้อยู่ตำหนัก ชั้นใน
หม่อมชั้นละมุดถวายบังคมเพคะฟ้าหญิงพกามาศ
เจริญสุขเถิดจ้าแม่นมละมุด
หม่อมฉันกะทิถวายบังคมเพคะ
เจริญสุขจากกะทิ
ฟ้าหญิง
จ้า
ดูพระพักตร์ของฟ้าหญิงเนี่ย รู้สึกว่าจะคิดอะไรอยู่ในใจหรือเปล่าเพคะ
แม่นมนี่ก็รู้ตลอดเลยว่าหญิงนี่คิดอะไร หญิงคนนี้
มีอะไรหรือเปล่าเพคะ
แม่นมไม่รู้เลยเหรอว่าจิตใจของหญิงตอนนี้สี่ห้องหัวใจมีให้แต่พี่ขวัญเมืองคนเดียวเท่านั้น
ทำไมหม่อมฉันจะไม่รู้เพคะในเมื่อหม่อมฉันละมุดเนี่ยรับใช้ใกล้ชิดอยู่กับฟ้าหญิงมีเหรอสิ่งใดที่หม่อมฉันจะไม่รู้แต่หม่อมฉันหวั่นเกรงอยู่เรื่องหนึ่งเพคะ
อะไรจ๊ะ หวั่นเกรงเรื่องอะไรจ๊ะ
อ้าวพี่ชายของฟ้าหญิงเพคะฟ้าสุเมธสิ
อย่าพูดถึงเขาเลยดีกว่า ถ้าพูดถึงเขาเมื่อไหร่ หญิงเองเนี่ย ก็มีแต่ความโมโห มีแต่ความเกลียด
เอาละเอาละฟ้าหญิงเพคะในเมื่อวันนี้ฟ้าหญิง
แม่นมก็รู้ดี
ในเมื่อฟ้าหญิงไม่สบายพระทัยหม่อมฉันอยากจะให้ฟ้าหญิงเนี่ยลงไปเดินเล่นที่อุทยานหลวงเพคะ
ไปเดินเล่นที่อุทยานหลวง
ตอนนี้ดอกไม้กำลังบานสะพรั่งสวยสดงดงามเลยทีเดียวเพคะ
ตอนนี้ ใช่สิ หญิงเนี่ยก็อยากจะไปเดินเล่นนำดอกไม้เนี่ยมาไว้ที่ห้องของหญิงเหมือนกันและแม่นมล่ะจะไปหรือเปล่า
ไปเพคะ
งั้นอย่าช้าเยอะเชิญฟ้าหญิงเร่งเสด็จเพคะ
เอิงเอยไม่อยู่ช้าเอิงเอยมุ่งหน้าไป หญิงพกามาศด้วยเร็วไวเอยในครานี้
ไปตามมา ไปเร็วๆครับไม่รู้จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เร็วแฟน นี่หล่อน มาหญิงไหมคะ
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้น
ฉันตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้วันนี้จะมาเจอจะมาจะมาพบกับแฟนแฟนมีแฟนแล้วป่านนี้เขา
อุ้ย
ไหน
ป่านนี้เขาจะมายังก็ไม่รู้
จุดขาวจุดขาว
ตายแล้วเธออยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
เธออยู่ไหนเอ๊ะทำไมไม่มาสักที
หยอกหยอก ฉันอยู่นี่
เธออยู่ไหน เอ๊ะทำไมไม่มาสักที
น่ารักจังเลย
สาบานได้ว่ามึงมองไม่เห็นกู ให้บ้านมึงไฟไหม้เอา
ไอ้บ้านกูอยู่บ้านเช่าอุ้ย
รัก รักกันมานานโอ้โห
รักเลย
หยอกกัน เดี๋ยวกูถีบจริงนะมึง
ดุจังเลย
ไม่รักรุนแรงอีสานดิด สวยไหมสวยไหม
สวย
สวยนะ สวยจะล้น ไปค้นเอามาจากไหน
เออ
แม่
เออ
สวย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ
ทำไมเหรอ
พี่เป็นอะไรอะคะพี่พี่ทำแบบนี้ทำเหมือนรังเกียจอะ
โอ้ละมุจา ตั้งแต่เราคบกันมาเนี่ยพี่เนี่ย ความจริงใจเนี่ยต้องมาเป็นใหญ่
จริงหรือเปล่า
พี่ไม่เคยคิดรังเกียจน้องแม้แต่นิดเดียวก็ไม่เคย
จริงเหรอคะ
พี่แค่ขยักขยงเท่านั้นเอง
ชอบพูดเล่นอยู่เรื่อยเลยนะ
พูดจริงนี่แหละ
แหมนานๆเจอกันทีชอบพูดเล่นอย่างเลยอุ้ยตายวันนี้แต่งตัวซะหล่อเลย
เอาไม่ได้อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง
นี่พี่วันนี้พี่แต่งตัวหล่อฉันมีเพลงให้พี่ร้องเออฉันร้องเพลงให้พี่ฟังเพลงเอาไหม
จัดไปเลยน้องจัดเต็มไปเลย
เพลงไอ้เนี่ยโคตรหล่ออ่ะพี่เคยฟังป่ะ
ของของ ของแคทริยามาลาสี
บ้าหรือไงถ้าพี่ไม่ฟังไม่เคยฟังฉันจะร้องให้ฟัง
ร้องไปจัดไป
หล่อล่อหล่อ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 หล่อไม่เคยรอใคร หล่อล่อหล่อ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 หล่อไม่เคยรอใครโคตรหล่อแล้วแม่งโคตรหล่อแม่งโคตรหล่อแม่งโคตรหล่อหล่อล่อหล่อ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 หล่อไม่เคยรอใครโคตรหล่อแม่งโคตรหล่อแม่งโคตรหล่อแล้วแม่งโคตรหล่อหล่อล่อหล่อล่อล่อหล่อไม่เคยรอใครโคตรหล่อแม่งโคตรหล่อแม่งโคตรหล่อแม่งโคตรหล่อโคตรพ่อไงโคตรแม่งไง
พ่อมึง โคตรพ่อ
เฮ้ยมาเลย มึงมึงมาด่ากูทำไมเนี่ย
มึงด่ากูก่อนนะ
ด่าว่าอะไร
ไอ้เมือง
ฮะ
มึงเป็นพยานนะมันด่ากูเนี่ย
ด่าอะไรแก
ด่าตรงไหนวะน่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอเนี่ย มันด่ากูเต็มๆเนี่ย
เขาด่า เขาด่าแกที่ไหนเล่า ไม่เคยได้ยินเพลงเหรออาภา
นี่เดี๋ยว
ด่าว่าอะไร
พันธ์นครสวรรค์อะเพลงของอาภาพันธ์นครสวรรค์
ฮะ อาภพรนครสวรรค์ เนี่ย
ด่าว่าอะไร
อัดซีดีของบริษัทรถเขาไม่ไม่ร้องหยาบคำว่าโคตรมันหยาบเกินไป
ทำไม อุ้ยตายแล้วนี่หาว่าคำว่าโคตรหยาบ
เออ
อุ้ยขอโทษค่ะต่อไปนี้จะร้องเพลงนี้แหละแต่คำว่าโคตรเนี่ยฉันจะไม่ออกเสียงก็แล้วกัน
ว่า ทำไม
<laughs> โอเคไหมคะ
จัดไปเลยทำไง
หล่อล่อหล่อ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 หล่อไม่เคยรอใคร หล่อล่อหล่อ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 หล่อไม่เคยรอใคร หล่อล่อหล่อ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 หล่อไม่เคยรอใครหล่อล่อหล่อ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 หล่อไม่เคยรอใคร หล่อล่อหล่อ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 หล่อไม่เคยรอใคร
ฮะ หายิ่งมาคำว่าโคตร
อะไรอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวระบุมานี่น้อง
มึงนี่เรื่องมากจริงเลยทำไมเนี่ย
มึงบอกว่าร้องไม่ออกเสียง
ก็ไม่ออกเสียงอ่ะ
แต่มึงยิ่งมาคำว่าโคตรอีกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูมองปากกูรู้นะมึงมึงพูดอะไรเนี่ย
มึงเอากูหยาบอีกแล้ว
เออหยาบคายเนี่ย
นี่ไอ้เวรคำว่า
ทำไม
คำว่าโคตรกูสาวไม่ออกเสียงเมื่อกี้เนี้ยกูไม่ได้หยาบมึงกูไม่ได้หยาบคายนะ
แล้วที่มึงทำปากเมื่อกี้ลองออก
เวลาไม่ออกเสียง
ไม่ออกเสียงทำไง อีกทีดิ แล้วถ้ามึงออกเสียง
แอปเปิ้ล เนี่ยหยาบตรงไหนเนี่ย
เออ
ถ้าไม่ออกเสียง ออกเสียง
แอปเปิ้ล กูก็ไม่ได้เล่นหยาบนี่หว่า
คิดมาก
เวลาไม่ออกเสียง
เออ
ออกเสียง
แอปเปิ้ล ไม่เห็นหยาบเลย
แกคิดมาก
อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
พี่ร้องได้ พี่เนี่ยอยู่ค่ายเพลงมาก่อน
อ๋อจะร้องเพลงนี้เหรอครับ
เออก่อนที่จะมา
แต่ถ้าร้องเพลงนี้มึงต้องดูดเสียงนะมึงดูดเป็นเหรอ
กูดูดประจำ
ไอ้พี่ดูดเป็นเหรอ
เออกูดูดไม่เหลือสักนิดเดียวเนี่ย
เดี๋ยวอัดรายการเสร็จแล้วพี่ไปบ้านหนูหน่อยสิ
ทำไมเหรอ
อ้าว
<laughs> มึงหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลนะมึงเนี่ย
เอาสิร้องสิคะ
มาหล่อล่อหล่อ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 
เออเออ เออ
ทำไม
เดี๋ยวกัน
ทำไม
หนูว่าพี่ร้องดีกว่า
พี่ร้องใช่ไหม
เออร้องสิคะ
จัดไปหล่อล่อหล่อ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 
เออพี่คะ หนูว่าพี่ร้องดีกว่า
เดี๋ยวพี่ร้องให้ฟัง
อ่ะพี่ร้องหนูอยากหนูอยากฟังพี่ร้องอ่ะ
ฟังให้ดีนะหนู ฟังให้ดีนะ
ค่ะ
หล่อล่อหล่อล่อ
หนูว่าพี่ร้องดีกว่าพี่พูดทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวกูตบหงายท้องเลยมึงเนี่ย กูกำลังร้องอยู่เนี่ย
เมื่อกี้พี่ร้อง
ร้อง
คุณเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
มึงนี่ดูช่องอะไรเยอะไปนะมึงอะ
อ่ะร้องร้อง
หล่อล่อหล่อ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 แล้วไม่เคยรอใครหล่อล่อหล่อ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 แล้วไม่เคยรอใคร หล่อล่อหล่อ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 แล้วไม่เคยรอใคร
ไว้
ทำไม
มึงด่ากูทำไมเนี่ย
ด่าตรงไหนฉันไม่หยาบอยู่แล้ว
กูมองปากมึงก็รู้ว่ามึงด่ากูเต็มๆมึงด่ามึงทำปากแบบนี้ใครเขาก็รู้ทั้งนั้นแหละ
ด่าตรง เอ้า ในฐานะที่กูดูดเก่ง
<laughs> ไหนเวลามึงไม่ออกเสียง
อาจจะดูดไม่เหมือนมึงบ้างไม่เป็นไร
อย่าพูดเรื่องนี้ไหนเวลาไม่ออกเสียงเนี่ยอ่ะ
ไม่ออกเสียงนะดูให้ดี
อ่ะหน้าไปด้วยอ่ะ เวลาแล้วออกเสียงอะ
มะละกอ
ไม่ออกเสียงนะ ออกเสียง
มะละกอ
แล้วแล้วเราก็ได้เสียเป็นเมียผัวกัน
เฮ้ยจะบ้าเหรอ ตอนไหนเนี่ย
อุ้ย
เมื่อมึงเอาก็ยิงเล่นยิงเลอะ
ขวัญเมือง
จ๋า
แหมมายืนหลบจะไม่เห็นเลย
แต่งตัวสวยจังเลย
อุ้ย
คนอะไรเนี่ยข้างหน้าข้างหลังนี่เหมือนกันเดะเลย
สวย สวยไม่มีที่ติ สวยไม่น่าจะจุติ
หืม ทำมาพูดล้อเล่นอยู่นี่แหละ
พูดจริง
ฉันไม่ได้มาคนเดียว
หาหรือเปล่า
เธอก็เห็นไม่ใช่เหรอ ฟ้าหญิงมาด้วย
จ้ะเห็นแล้วจ้ะ
มีขวาด้วย
เอาใจนะจ้ะ
ฉันจะหลีกทางให้นะ
จ้ะ
แฟนฉันแฟนฉันไม่แตะดูดก็เอา
ฟ้าหญิงจ้า
เออ เออ เออ
มึงเกือบแล้ว
อุ้ยตกใจเลยนึกว่าถึงว่าสิเหมือนจับเสาศาลา
มึงเกือบโดนฟาดแล้วเมื่อกี้
โอ้ยตัวนี้ตัวจริง
อยู่นี่
ถวายบังคมฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะจ้า
วันนี้ พระสิริโฉมงดงามเหมือนเดิมนะพระเจ้าค่ะ ดอกไม้ในอุทยานนี้ ว่าสวยงามแล้วยังงามไม่เท่าฟ้าหญิงพระกามาศ
ขวัญเมืองก็ปากหวานตลอดอย่างนี้นั่นแหละ
ยังไงเสีย ขวัญเมือง
ยังไม่ได้ใครอย่างนี้แล้ว
อยากจะฝากหัวใจไว้ให้องค์หญิงตลอดไปถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะพระเจ้าค่ะ วันนี้ก่อนจะขึ้นเฝ้า ขวัญเมืองอยากจะบอกอีกครั้ง ว่าขวัญเมืองคนนี้จะไม่รักใคร นอกจากฟ้าหญิงพระกามาศองค์เดียวเท่านั้น
ขวัญเมืองพูดแล้วนะ
พระเจ้าค่ะ
อย่าทิ้งหญิงแล้วกัน
อย่าอ้วนมากไปกว่านี้พระเจ้าค่ะ
เมื่อไหร่เราจะมี
ตอนเด็ก
อุดมสมบูรณ์
โมเมนต์
ๆตอนเด็กๆไม่เอานะพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวจัดไป เดี๋ยวเทปหน้าของเราล้วน เดี๋ยวเราเป็นพระเอกนางเอกคู่กัน
อยากมองหน้า
เทปนี้ปล่อยเขาไปก่อน
อายอาย
เดี๋ยวไม่เห็นโดนแล้ว
กล้องก็มอง
เป็นอย่างเงี้ยแหละ
น่ารักอ่ะ
ดาวเอ๋ยดาวพรางพราวฟ้าสู
ตรงไหน
ง เปรียบเจ้า ดาวรุ่งงามพริ้งเพลิดเจิดจ้า อยู่แห่งใด สดใส ตรึงใจ ติดตา อยู่ดาราที่บนนภาให้อา
ปากหวานตลอด
ย ยามยิ้มยวนช่างชวน หวานซึ้ง เปรียบน้ำผึ้ง เนื้อหน้า ก็หา เยี่ยมไม่ ดวงเนตรเจ้างาม คมคำสิ่งกระไร ประดุจเนตรสาย เมื่อยามชะไม ตามอง
ฟัง น้ำคำหวานชำรา ช่างเจรจา รู้ได้มายกย่อง คำกล่าวยอเยอ ทิ้งไม่เพลินลำพอง ก็แค่ไม้ปองระเริงละเลงคารม ดัง น้ำใส แต่ใสยาพิษ ดื่มเพียงนิดชีวิตวายสลายลม กลัวพี่เป็นชายไม่เลี้ยงไว้เพียงแค่ชม กลัวจะระทม ชีวิตยิ่งกว่าพิษยา
เรา รักกันเจ้าวันไปใหญ่
กลัวพี่เป็นชายเหมือนใครๆเขาว่า
หนุ่มเป็นชาย ใจพระ นะจ๊ะแก้วตา
กลัวออกลายมา ให้เห็นว่าเป็นพระปลอม
แม้นดวงใจเปิดให้เจ้าดู
ใครจะไปรู้ ไม่มีประตู มานยอม
เมื่อพี่เปิดใจ ฉะไหนเจ้าจึงไม่ยอม
ก็เพิ่งจะพร้อม
ถ้างั้นขอหอมแก้ม เลย
ไอ้ขวัญเมือง
เสด็จพี่ ช้าก่อนไหมคะ ใจเย็นก่อนไหมคะเสด็จพี่
โทษมึงสาหัสถึงตัดหัวหรือมึง น่ะไม่กลัวตายโหง จงรีบแถลง ชี้แจงให้ลง นี่ทำไม ตกลงมีเรื่อง
ใจเย็นก่อนไหมคะ
เกลียวกราดกราบมาดใกล้ๆกระหม่อมมีใจ
ใจเย็นก่อน
ตรงกัน อย่าทำหน้านิ้ว อย่ากริ้วเลยนั้น ใช่คิด ข้ามคันคุยเคือง
ฟังคำกล่าวเจ้าพี่อย่าโกรธ อย่าทรงพิโรธเสียงรัน ไม่ได้กล่าวแก่น้องนี่แค่คุยกัน
คุยกันเหรอ
อย่าทรงปวนปันปดเปื้อง
ไอชาติไพร่ จงไปให้พ้น
รีบไปก่อนขวัญเมือง
อย่ามัวชะงน นั่งเงา กูไม่เรียกไม่ขานอย่าเสอะให้กูเห็นหน้าไป
ขวัญเมือง ขวัญเมืองไปก่อนเถอะ
บอกให้ไปแล้ว
ขวัญเมืองไปก่อนเถอะ
สะเอะนัก พี่จะเลิกเป็นโจทย์ยกโทษให้เจ้า
ขอพระทัยไปค่ะ
อย่ามัวทำเศร้าซึมเสื่อง นี่จะไปไหนนี่ บอกพี่สักหน่อย เป็นห่วงหญิงน้อยหนักหนา
ตรงนี้ไกลๆไปไกลไม่กล้า เจ้าพี่จงอย่าอยากเยือง
รีบไปรีบมานะแม่หน้ามน
รับรองไม่พ้นเขตเมือง
รู้ไหมว่าหนูคือดวงใจของเจ้าพี่ระวังอันตรายด้วย แม่นม ฟังคำสั่งให้ดีนะ การไปเที่ยวของน้องข้าในครั้งนี้ ห้ามให้มีพยานอันตรายตกถึงน้องเราเป็นอันขาด ถ้ามาดแม้น้องนั้นรับอันตรายแล้วก็เจ้าหัวขาด
ดอกไม้สวยทั้งนั้นเลยนะนม
ฟ้าหญิง อืม เมื่อกี้เนี่ยวินไปแล้วเห็นไหม เสด็จพี่กับฟ้าหญิงมาใจหายใจฟ้าหมดเลย
ก็นั่นน่ะสิ
ดีนะว่าเอาตัวรอดมาได้ ฟ้าหญิงเพคะเดี๋ยวทรงเครียดเลยตอนนี้ไปแล้ว เอางี้ฟ้าหญิงเพคะ
อะไรจ้า
วันนี้มันเงียบเหงาเหลือเกินฟ้าหญิงเนี่ยช่วยร้องเพลงให้หม่อมฉันฟังสักเพลงจะได้ไหมเดี๋ยวหม่อมฉันจะเดินเก็บดอกไม้ไปเรื่อยๆมันเงียบไป
ได้จ้า เดี๋ยวนมเนี่ยเก็บดอกไม้เผื่อหญิงให้นะหญิงจะจัดดอกไม้ได้จ้า
เพคะ เพคะ ร้องเลยเพคะร้องเลย
เนินรถเลี้ยวเที่ยวชม เนินดม พฤกษา ชาติงามนักหนา นาระดาษงามดุจพุทธพา ลายอย่างมี อบหวนหวนกลิ่นสุมารีอบหวนหวนกลิ่น สุมารี กลิ่นหอมตลบอบสวนสี ช่อมะลีชื่นอุราพวงพยอมหอมหยดย้อย ดอกน้อยหอยระยา
เสมา
ตานกิ่งออมคมลังคาเขากินกันนิก
เสียงใครอ่ะ ใครมาเปิดคอนเสิร์ต
ดอกนี้สวยจังเลยเพคะองค์หญิง
าดู ช่างหน้า เด็ดดม โน่นนะดอกจำปา คว้า กิ่ง ลมพัดช่อพิง
เสียงดีก็ด้วย
ส่งกลิ่นละงม เออ เดี๋ยวก่อนนะ
เสียงดีจังเลยแม่คุณ
เพราะจังเลย โอ้โห
พวกเจ้าเป็นใครเข้ามาได้ยังไง
อุ้ย
โอ้ตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
ใครกัน
ตายดูแต่งตัวดิ
แม่นม
ดูสารรูปพวกรู้พวกเจ้าไม่รู้หรอว่าที่นี่เป็นเขตอะไร
ก็ก็ไม่รู้สิครับ
เป็นเขตอุทยานหลวงเดี๋ยวหัวพวกเจ้าก็หลุดออกจากบาร์หรอก
วายหลุดหลุดหลุดแล้วตัดผมได้ไหม
เดี๋ยวก่อนหลวง
อะไรสิ
เงาหัวจะขาด
อุ้ย
เดินไปไหนก็อายเขาแย่
ก็ถึงได้ว่าสิ
อยู่ๆพรวดพลาดเข้ามาในอุทยานหลวงเธอไม่รู้หรือไม่มีใครบอกหรือไง ดูการแต่งตัวนั่นน่ะโสโครกจริงๆเลย
สกปรกสกปรก
มาทำไมเข้ามาทำไมกันเนี่ย
แม่นมมานี่ก่อนจ้ะ
หลงทางมาครับ พอดีได้ยินเสียง
ใช่ครับ
ก็เลยมาตามเสียงเพลงครับไม่คิดเลยว่าคน
คุณได้เหรอ
ใช่ครับ
ล่องจะสวยงามขนาดนี้
ตายแล้วฝ่าหญิงใครกันเนี่ย
ระหว่างเดินทางมานั้นข้าเองเสมา ไม่เคยคิดเลยมาก่อน ว่าณสถานที่แห่งนี้นั้น จะมีผู้หญิงสวยสดงดงามเช่นอย่างเจ้า เจ้ามีนามว่าอันใดกัน
เจ้าไม่รู้ได้ไง หญิงเองให้นามพกามาศเสด็จแม่ดวงมารเจ้ารู้หรือเปล่า
ฮะ
ว่าที่นี่มันเขตห่วงห้าม
ให้นามว่าพกามาศ
จะมาทำตาโตใส่อีก
มีมารดาชื่อว่าดวงมารอีดวงมารกันลูก
อีดวงมารงั้นเหรอบังอาจได้ยังไงมาเรียกแม่เราว่าดวงมาร
เสมา
เจ้ากล้ายิ่งนักนะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะพกามาศ
ชีวิตมึงนี่โดนแต่ผู้หญิงตก
เจ้าคงจะไม่รู้มาก่อนกระมัง ว่าแม่เจ้าอ่ะ มีเรื่องบาดหมางใจ
ตายแล้วผู้หญิง
กับทางครอบครัวเรามาก่อน
อดีตก็คืออดีต ปัจจุบันก็คือปัจจุบัน มันไม่เข้ากันเลยนะ และเจ้าล่ะมีสิทธิ์อะไร มาเรียกแม่เราว่าอีเจ้าคงไม่รู้ละสินะ ว่าเขตที่นี่มันคือเขตห่วงห้าม ฉันพูดดีๆแล้วกัน ขอให้เจ้านั้นออกไปโดยดีๆ
ใช่
ฉันจะไม่เรียกทหารโดย
ในเมื่อข้าเองเสมาเดินทางมาแล้วคิดเหรอว่าจะกลับไม่ง่าย
ถูกต้อง
ตายแล้ว
นี่
พกามาศ
เอาเลยเฮ้ย
ฉันจะเรียกทหาร
ฉันไม่คิดมาก่อนเลยนะ ว่าอีดวงมารน่ะ
หยุดนะ
จะมีลูกสวยสดงดงามเช่นนี้ เอางี้ดีกว่านะพกามาศ ฉันเองเสมา มีจิตใจรักเธอซะแล้วสิ
ตายแล้ว
ไวไวไฟเหลือเกิน
พูดจาอะไรอย่างนี้ ฉันบอกให้กลับไปไง
วันนี้นะข้าเองเสมา
ความแค้นกับแม่มัน
เพื่อมายืนอยู่จุดๆนี้ เพื่อต้องการที่ตัดหัวอีดวงมารแต่ณวันนี้เองเปลี่ยนใจซะแล้ว ทำไมรู้ไหม
อะไร
อยากเป็นลูกเขยดวงมารซะแล้วสิ
มันน่าเกลียดที่สุด
ต้องอย่างนี้
ตายแล้ว ทหารไปไหนหมดเนี่ย
ทหารทหารอยู่ไหนหมดเนี่ย ฉันบอกให้ออกไปไหน